คนรู้ใจก็คือคนเราเห็นใจตัวเอง รู้จักความโกรธตัวเองเป็นโทษ เราไม่ชอบคนอื่นขัดคอเรา เราชอบคนพูดจาไพเราะสรรเสริญ ไม่อยากให้คน ดูถูกเรา ไม่อยากให้คนมองข้ามเรา อยากให้คนให้เกียรติเรา ไม่อยากให้คนมาทำลายจิตใจเรา จะรู้สึกเราจะสบายใจ เมื่อเรารู้จิตของเราว่าเราเนี่ยคิดอะไรอยู่ทุกวันเนี่ย เราก็รู้ว่า จิตเราคิดลำเอียงตัวเรา ชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้ ไม่ชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้ เมื่อเรารู้จิตของเราว่าเราชอบอย่างนั้น เราชอบอย่างนี้ เราก็จงรู้เลยว่าคนอื่นก็คงชอบเหมือนเรา เราไม่ชอบอย่างนั้น เราไม่ชอบอย่างนี้ เราก็รู้เลยว่า คนอื่นก็คงไม่ชอบเหมือนเรา ถ้าจะทำอะไรก็คือทำให้ตัวเราก็คือ การที่เราจะทำให้คนอื่นเนี่ย สบายใจคือทำสิ่งที่เราอยากให้คนอื่นทำให้เรานั่นเอง เราอยากให้คนอื่นทำให้เราคือ ทำให้ถูกใจ พูดถูกหู ทำอะไรถูกใจ ทันใจอย่างที่เราต้องการรู้ใจเรา สิ่งเหล่านี้ คือว่าเราชอบอย่างนี้ เราก็เอาสิ่งที่ชอบเราเนี่ยทำให้คนอื่นบางครั้งก็ตรงกัน ดังนั้นไอ้สิ่งที่ไม่ชอบใจ สิ่งที่ไม่ชอบใจเราก็พยายามไม่ทำ เรารู้ว่าไอ้อย่างเนี้ยคนนั้นทำอย่างนี้ไม่ชอบอย่างนี้ทำไม่ชอบพูดอย่างนั้นไม่ชอบ เราก็จง สิ่งที่ไม่ชอบนี้ก็ เกิดแล้วก็ดับในใจเรา เราก็ไม่เก็บเอาไประบายให้คนอื่น ไม่เอาไปให้คนอื่น รู้ว่าเขาไม่ชอบ รู้ว่าไม่ชอบ เหมือนเรากินอาหารเนี่ย เรารู้เลยว่า อย่างไรเราชอบ คนอื่นก็คงจะชอบไม่ต่างเรา ดังนั้นจึงว่าเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ย ก็จง ดูใจเรา คนเราถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมาขัดคอกันทุกวันมันก็หาความสงบสุขทางใจไม่ได้ จะขัดคอกันไปทำไม ที่โบราณเขาก็สอนแล้วว่า ขัดคอคนไม่ขาว ขัดหม้อขัดไหขาว ขัดคอคนสนจมูกม้าเขาก็ห้าม เพราะว่าไม่ดี ทำยังไงจึง จะทำให้มันดี เมื่อคนเรามันพูดไม่ถูกใจอยู่ด้วย ก็คือจึงที่จะดีได้ก็คือเฉย เฉยลูกเดียว ฟังเฉย ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ฟังแล้วเฉย ไม่คิดจะปรุงแต่งโต้ตอบว่ามันดีหรือไม่ดี